สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดง
ลงเองก็คือสไลด์
ใช่เพราะมันชันไง
หนูต้องดึงไงนั่นน่ะประตูอ่ะ
ผมนึกว่าผมเห็นชันอย่างนี้เลย
ปีหน้าเรามาใช่ไหม
ลุงมาแล้วลุงมาแล้ว
ไปบ้านเลอตออีก
เราจะได้ลุ้นเหรอ
ลุงจะขึ้นมาแล้ว ลุงจะขึ้นมาแล้ว นกหนูน่ะหนูหนูน่ะ แอนหนูหนูน่ะ
ถ้าเด็กๆหลุด
อ้าวหลบไปทางไหน เดี๋ยวไป
ไหนแม่ไม่
โอ้ เหม็นไหมขนาดนี้เลยเหรอ
มันเลียตรงนั้นแหละ กินมันตรงนั้นแหละตรงนี้
ถ้ามาได้
ค่อยนะขาสั่นอยู่ยังไม่หายขาสั่นเลยเนี่ย
นะคะรถผ้าห่มของเราก็มา
เราเคลียร์ได้อยู่ กลัวแต่รถมันไหลมา สองคันน่ะนะ
ให้เตรียมลงแล้วเมื่อกี้
ก็เหตุการณ์
ได้
มาจนได้นะ
ได้มันพักใหม่อยู่
และเสือนี่นะคะ ก็ไปนะคะ เตรียมพบปะกับนะคะน้องๆนะคะโอ้โห เสือนี่นะ เด็กๆก็คงจะหนาวมากเลยนะคะ
สวัสดีครับเอาลงตรงไหนเอ่ย
นะคะนั่ง
เอาลงตรงไหนครับ จะแจกตรงไหน หรือว่าแล้วแต่ท่านนายกอบต
ทางขึ้นมาเมื่อกี้นี้โอ้ แล้วก็เนาะ มืดจนไม่กล้าขึ้นเพราะว่านะคะรถคันนี้หนักมากเลย รถคันนี้บรรจุนะคะยังเพียบอยู่เลยนะคะ ยังไม่ได้เอาลงที่ไหนนะคะ เพราะว่าจุดแรกนะคะ เราเอาลงไปก็คือรถของ ลุงแล้วก็ของ บ่าวบ้านนานะคะ เอาลงเสร็จหมดแล้ว นี่เหลือแค่นะคะของ บ่าวมืดนะ ก็นะคะ
ท่านนายกดูแลกี่ตำบลคะตรง
เดียวครับ14 หมู่บ้าน
อบตก็ตำบลเดียว14 หมู่บ้าน
นี่หมู่บ้านสุดท้ายครับ
14 หมู่บ้าน
อ๋อ
ขึ้นมาบ่อยไหมคะ
อ๋อชำนาญทางแล้วชำนาญทางแล้ว
ท่านนายกรูปหล่อ
ไม่เมื่อกี้จี้เข้ามาด้วยพอเห็นขึ้นโอ้โห ใจหายแวบเลยจะเลยก็ไกลอยู่วัดดวงว่า
เออวัดดวงเลยใช่ไหมแต่ว่าพี่ก็สุดเหมือนกันนะเนี่ย
ขอบคุณตัวเองที่ไม่เอารถมา
<laughs>
แกะทุกคนถูกแล้วตัวเองคนละนี่แหละ เพราะมันมีถุงรอง
ค่ะ โอ้ไปเดี๋ยวเรา
แกลงตรงไหนอะ
แกลงตรงไหน
เอาอะไรวาง
เอาอะไรลองไหมหรือไปยกไปตรงไหนครับยกไปในอาคารตรงไหน เราจะแจกตรงไหนครับท่านนายก
เออเราทำไมไม่เอาขาตั้งกล้องลงมา
คงจะแกะนะคะ
มันก็มีอะไร
อันนี้จะเป็นจุดที่ 2แล้วนะคะ
อ๋อเหรอครับ เอาครับขอแรงหนุ่มๆนะครับหนุ่มๆชาวบ้านนี่แหละครับขอแรงนะครับจะขอแรงสาวๆก็กระไรอยู่ นะครับ โอเคขอเลยครับขอเลยเนาะเดี๋ยวเราโอมาแล้วครับมาแล้ว นะครับเยอะนะครับของเยอะอยู่นะครับของเยอะอยู่แต่พอแจกหรือเปล่าเนี่ย
ใช่
ไป
เอาแก้เชือกตัวนี้ก่อนเอาตั้งกล้องเลย แก้เชือก
ตั้งกล้องไปแก้เชือกเลย
จ้าจ้า
แข็งแรงนะครับไม่แข็งแรงไม่ต้องนะครับ ตู้อีกรถนึงนะครับเตรียมรถนะครับในนั้น ใน เอาตรงไหนเอาเลยครับเอาที่สะดวก
เย็นๆไม่เป็นไร แกะทุกตรงที่เขามัด แกะทั้งปลายมันแล้วมัน พืดไปเลย ทั้งปลายมัน เขาบอกแล้ว การ
ขอบคุณมากนะครับช่วยกัน
แกะทุกกล่องที่มัด ปืนเล็กใส่โต๊ะนะปืนเล็กอ่ะเอาปืนเล็กมาใส่โต๊ะดีกว่า ปืนใหญ่ก็ลงพื้นได้
ถอยดาบมาเลยดีกว่าไหม เพราะว่ามันเป็นชิ้นเยอะ
ลุงถอยสุดมาหน่อย เอาปืนเล็กมาบนโต๊ะใหญ่ลงข้างล่าง รถตู้ลุงอ่ะ
เพราะว่าของมันเป็นชิ้นเล็ก
200 กว่าพื้น
ตรงเนี้ยเอาตรงนี้เขาไม่กลัวตรงเนี้ย ว่า
ที่รถดำเขามาใกล้ไง
คนรู้ว่าทิ้งมันจอดได้ไอ้คนท้ายอยู่ตรงเนี้ยไอ้ชิปป้า ไอ้อยู่อย่างเงี้ย
นั่นแหละคือเหตุการณ์ที่อ้อยเจอ จอดชิดกันแบบนี้แหละทำหน้าไปไม่ได้อะ
โดนกระจก นี่ก็ต้องแก้เหมือนกันแก้ว่าต้องแก้ โอ้ เก็บ ไปขึ้นบนโต๊ะ แล้วไม่จัดที่โต๊ะนะ
เจ๊ไหนคะกุ้งเจ้าอ่ะ
FC บอกอันตราย ไม่เท่าไหร่ ผมเคยไป
คนหัวลุกอยู่ไม่เท่าไหร่ ไป หันหน้ามาเอาตัวเล็กออกก่อนแล้วก็เอา หันหน้าเข้ามา
ที่หมู่บ้านนี้มีทั้งหมดเลยใช่ไหม ลงที่นี่หมดเลยใช่ไหม
รับหน่อยค่ะรับหน่อยค่ะ
เข้าแถวกัน
ไปโอเค ไปโยนไปเลย
ใหญ่มันต้องเอาออกมันที่เอาเล็กออกได้
นี่วางในตู้
ของผู้ใหญ่ยังเหลืออยู่
นี่ท่าน
ไข่เนาะนี่
นี่พายอยู่บน
แม่ฟ้าหลวง การเรียนรู้แม่ฟ้าหลวง
หมดแล้วตอนแรก
ยับเป็นเต็มเยอะมากเลย
ไม่มีแค่เป็นคนเล็กคนเล็กคนเล็กอ่ะ
ยังเหลือหน่อยนึงทางนู้น แล้วคุณใหญ่เราจะมา
ใหญ่ก็ลงเลย
ลงมาเลย
ลงแค่ลงเลย หมดแล้ว
ยัง เดี๋ยวหน่อยนึงเดี๋ยวทางนู้นน่ะ ไม้มาเลยสี่ผืนเอาไม่ได้เอาไม่ถึงเอาไม้มาดึงเอา
เหลือสี่ผืนผืนเล็กอ่ะ
มาเอ็นมาลง
หมดแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวเข้าไปเอาก่อนมันเอาไม่
แล้วหมดแล้วเราไม่ถึง เราต้องเปลี่ยนกันมือยาวมือสั้นอ่ะ
ก็ต่อแถว
เอา
มีไม้อะไรไหม
อยู่เยอะอยู่เยอะอยู่
เส้นนี้ปลายมันอยู่
เอาใหญ่มาก่อนแล้ว มันติดเปิดประตูเอาด้านข้างก็ได้
เดี๋ยว
ต้องหันหน้ารถมาลุง
เปิดประตูนี่เปิดประตู
โอ้ยทำไมไม่เปิดประตู
เหรอ
ไม่ได้นะไม่เปิด
เอา
ไปเรียงแถว
แล้วก็ไปทางนี้ ไปทางนี้
เลยไปหน่อยนึงนะ เอาเฮ้ยมาแล้วเร็ว มาอะไรเขานี้มา โอ้ยไม่ได้
ขอเรียนเชิญผู้ใหญ่นะครับ
ห้องน้ำเขาอยู่ไหนพี่ชละ ห้องน้ำอยู่ทางไหน
กี่ผ่านมาแล้วนะ
ไม่ห้องน้ำแถวนี้นะ
อ๋อไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ได้ถาม โอ้ยเจ้าเลยแต่ละค่ะ
เดี๋ยว ยืดเดี๋ยว
เก่ง มาลูกกันเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บใจเย็น เอา
ก็เหลืออยู่ประมาณเท่าไหร่
เอาทางนี้ก็ได้ดิทางนี้ทางนี้ทางนี้
เล็กมาทางนี้ค่ะ
เอาเหรอทั้งรถเลย
เราต้องไป120ใช่ไหม120เหลือจากว่ามัน350เรามา250ก็หักออก250หักออก120เหลือเท่าไหร่ ใช่ค่ะ
โอ้ยเรามีที่โรแล้วตอน
ใหญ่คือเลขที่300 300 300เราเอาลงนะ150อันนี้เหลือ150
รถไม่พอ
ไปมองหลังแล้วไม่เจอ
ถนนดีมากครับผมรถกรีดตลอดทางเลย
หมดแล้วหมดแล้วเย้ หมดแล้ว
โอ้โหนี่นะคะ
ขณะนี้
ผ้าห่มของเรา
ทำอะไรครับทำไร่ มีนาด้วยเหรอครับ แต่ว่าป่ายังเยอะกว่าไปเมื่อเช้านี้ไม่มีป่าเลยครับเขาโล่งหมดแล้ว ไม่ละ ทั้ง หมู่บ้านเราไปหมู่บ้านอะไรนะเมื่อเช้า
แต่ไม่ได้แล้ว ขึ้นตั้งโต๊ะเลย
อะไรนะกระจือหล่อข้าอะไร
จำชื่อยากมาก
หล่ออะไรนะ หล่อคี กระจือหล่อคี
คีจือหลอคี
คีจือ
คีจือหลอคี
หล่อคี
โอ้นี่นะคะ
หมู่บ้านอะไรครับ ชิปะกอ
จำหมู่บ้านด้วยนะชิปะกอ
ชิปะกอนะคะ ขอบคุณมากมาก
ชิปะกอ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเอาไว้ค่อยเจอกัน
แปลเป็นภาษากลางได้ไหมมีคำแปลไหม
แปลเป็นไทยได้ครับ